สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์ วันนี้พบกับ เจ็ดสิบ รายชื่อเล่นลูกสาว ที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรายชื่อใหม่ๆกันนะคะ เชิญรับชมค่ะ กัฟโก กิฟซี่ การดา กันหยง กอแก้ว กองทอง กิมจิ กิมจู กันหา แก่นแก้ว แก่นใจ กลอยใจ กุญแจ กานพลู แกมมา กีตาร์ กาย่า เกยูน กะเพรา กระแต การ์ตูน กล้วยไม้ กัจจัง กันตา กำไล กระเช้า กิ่งแก้ว กิ่งดาว กิฟซ่า กีวี กีกี้ กุชชี่ แก้ม แก่นจันทร์ เกรซ เกื้อกูล กอบัว ก้านตอง กติกา กุ้งเต้น กุหลาบ เกตตี้ เกรวี่ เกวลี กระด้ง เกาลัด เกวลิน กำมลา โกสุม กะรัด กำยาน เก๋ไก๋ กายทิพย์ กายเน่ กาวใจ เกีย เกสร กาสลอง การะเกด กินนรี เกลียว กลมเกลียว กิ่งจัน เกี๊ยวซ่า ก่อนหน้า กู๊ดดี้ กุ้งกิ้ง เก๋ากี้ โกนดี้ เกมลิน ค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์ได้ใหม่ต่อไปนะคะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยค่ะ